สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพาส่องทะเบียนรถท่านนายกนะครับ งวดนี้บิ๊กตู่บอกเองนะครับผม นายกรักคนจนพูดถึงเรื่องทะเบียนรถ วันที่ 15 กรกฎาคมที่อาคาร Impact Forum เมืองทองธานีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม ร่วมมือโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ BCG โมเดลนะครับ สร้างความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนพร้อมมากล่าวตอนหนึ่งว่า เกี่ยวกับคนจนนะครับ วันนี้ทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง และทบทวนว่าที่ผ่านมา รายได้น้อย เงินเดือนไม่พอ ดื่มมากน้อยแค่ไหน หรือซื้อเลขมากหรือเปล่า และสื่อชอบออกมา ข่าวทะเบียนรถนายกว่านั่งเบอร์อะไร โดยตนนั้นก็นั่งเบอร์เดิมตลอด พอถูกก็เฮกัน ไม่ถูกก็ว่านายกก็แปลกดีเหมือนกัน ทั้งนี้เห็นใจเพราะเขาก็ยากจน จึงมีความหวังแค่นี้ เพราะมันคือความสุขของคนจน ยืนยันว่าไม่ได้ว่าใคร เพราะเดี๋ยวนี้หาว่าดูถูกคนจน เพราะตนเองก็รักคนจนที่สุดเหมือนกัน เราตามมาดูเลขทะเบียนท่านนายกในวันนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมพอจะมองชัดไหมครับ เห็นเป็นเลขอะไรครับ มองชัดกันหรือเปล่าครับ ถ้ามองไม่ชัดเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูนะครับ เลขนั้นก็คือ 4 กไก่ตเต่า29 กรุงเทพมหานคร ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมมาถึงณตอนนี้นะครับ ก็ขอยืนยันว่าที่ผมทำคลิปนี้เพื่อสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ